กฤษณะทัวร์ยกล้อพามาเที่ยวชมหนังใหญ่ มรดกทางวัฒนธรรมระดับโลก และสำรวจอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design กันที่วัดขนอน อำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรีกันต่อนะครับ หลังจากที่คณะทัวร์อารยสถาปัตย์ของเรา ซึ่งมีทั้งวัยเก่าและวัยใส รวมถึงมนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์ที่ได้เดินทางกันมาจากหลายจังหวัด เพื่อมาเที่ยวชมและสำรวจอารยสถาปัตย์ภายในวัดขนอนหนังใหญ่กันแล้ว ก็ถึงเวลาฤกษ์งามยามดี ในการทำพิธี kick off การขับเคลื่อนอารยสถาปัตย์ณวัดขนอนหนังใหญ่ ให้ก้าวไปสู่ความเป็นแหล่งท่องเที่ยว Tourism for All ที่คนทุกเพศ ทุกวัย ทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงและมาเที่ยวชมกันได้ สะดวกปลอดภัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียม เพื่อเตรียมพร้อมรองรับการก้าวไปสู่สังคมผู้สูงวัย และส่งเสริมการท่องเที่ยวทั่วไทยเพื่อคนทั้งมวลครับ
ณ บัดนี้ก็ได้เวลาเลิกงามยามดี ที่เรา มนุษย์ล้อทูตอารยสถาปัตย์และทัวร์วัยเก่า ได้มาร่วมกิจกรรมอันเป็นอนาคตของประเทศชาติ ที่จะพาลูกหลานของเราเนี่ยไม่ต้องลำบากในการเข้าถึงสถานที่ต่างๆ เราก็มาช่วยกันร่วมกัน เปิดเมืองอารยสถาปัตย์เมืองท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล ดังนั้นวันนี้เป็นวันเวลาแห่งบุญกุศล เราก็จะมาทำพิธี เบิกฤกษ์อัญเชิญเทพเทวดา สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน มาอำนวยอวยพรให้ลูกหลานชาวไทยทุกคน ให้มีกำลังกายกำลังใจที่จะประกอบคุณงามความดี สืบต่อไปในภายภาคหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป และที่สำคัญขอให้มีโชคมีลาภ เฮงเฮงรวยรวย และช่วยกันทำอารยสถาปัตย์กันทั่วผืนแผ่นดินไทย เราก็จะเริ่มพิธี เบิกฤกษ์อัญเชิญเทพเทวดา มาอำนวยพรเราทุกคน ณ บัดนี้
วัดขนอนเนี่ยนะครับเนื่องจากว่าภูมิสถาปัตย์ที่อยู่ในบริเวณวัดเนี่ยวัดขนอนนั้น นะเราก็พยายามที่จะจัดเพื่อให้สะดวกนะครับในเรื่องของทางลาดนะห้องน้ำที่รับรองหาผู้พิการหรือว่าผู้ที่ใช้รถวีลแชร์นะครับเราก็จัดไว้ให้แต่ว่าอาจจะยังไม่พอแต่ว่าในโอกาสข้างหน้าเนี่ย เราจะทำให้เยอะ นะครับมีห้องน้ำให้หลายๆห้องแล้วก็สร้างทางลาดเพื่อจะเข้าไปชมในโรงมหรสพของวัดขนอนเพื่อเพื่อจะได้ให้สะดวกกับ ผู้ที่ใช้รถวีลแชร์นะครับจะเข้าชมเพราะว่าในห้องลงมหรสพเนี่ยจะได้สะดวกสบายนะฮะแล้วก็จะได้ไม่ร้อนนะไม่อบอ้าวครับเป็นห้องปรับอากาศนะครับก็จะเราจะทำให้ในโอกาสที่ต่อไปเนี่ยเป็นอันดับแรกที่จะทำเลยส่วนตัวพิพิธภัณฑ์ซึ่งเป็นเป็นเรือนไม้ทรงไทยเนี่ย
อ๋อครับ
เราจะต้องหาสถาปนิกนะผู้เชี่ยวชาญด้านทรงไทยเนี่ยออกแบบที่จะยกรถวีลแชร์ขึ้นไปบนเรือนไม้ทรงไทยเนี่ยน่าจะใช้ลิฟต์นะครับก็มีความต้องการตรงนี้นะครับก็ในโอกาสต่อไปข้างหน้าถ้ามีโอกาสเราจะทำลิฟต์ขึ้นไปชมพิพิธภัณฑ์หนังใหญ่วัดขนอนได้ซึ่งเป็นเรือนไม้ทรงไทยนะครับ
ครับ
อารยสถาปัตย์วัดขนอนครับดีมากเลยครับผมอยากเชิญชวนทุกคนมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาดูหนังใหญ่ ที่วัดขนอนนะครับผมท่านเจ้าอาวาสก็ได้สัญญาเอาไว้ครับว่าจะทำลิฟต์ให้กับเราเพื่อขึ้นไปชมหนังใหญ่ที่พิพิธภัณฑ์ครับผมคิดว่าคราวหน้าจะกลับมาอีกครับแล้วก็จะได้กลับขึ้นไปดูพิพิธภัณฑ์
ก็ได้เห็นว่าเป็นสิ่งที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับก็อยู่ข้างหลังเราก็จะมีหนังใหญ่ให้เราชมด้วยแล้วก็การแสดงที่ผ่านมาแล้วก็รู้สึกประทับใจครั้งแรกในชีวิตก็ได้ได้เพิ่งได้เห็นนะครับเห็นแต่ในทีวีเห็นของจริงก็รู้สึกประทับใจว่า วัฒนธรรมเราก็มีความหลากหลายนะครับดังนั้นก็จะอยากจะฝากทุกๆท่านไว้นะครับว่าถ้ามีสิ่งที่ดีๆก็ต้องมี อารยสถาปัตย์คู่กันไปในเมืองไทยก็จะเป็นโอกาสที่ดีสำหรับทุกคนได้เข้าถึงอารยสถาปัตย์เข้าถึงแหล่งเรียนรู้แหล่งข้อมูลต่างๆนะครับก็ฝากไว้นะครับโอกาสต่อไปเราจะเดินทางร่วมกันอีกนะครับขอบคุณมากครับ
วัดขนอนหนังใหญ่ราชบุรีส่งเสริมอารยสถาปัตย์ขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวล สาธุ